ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่ต้องบอกเลยว่านาวิกของเราประชิดเป็นที่เรียบร้อยและมีการปักธงจุดยุทธศาสตร์ภาคตะวันออกกับบ้านชำรากที่เขมรนั้นหน้ามึนหน้าด้านครับเข้ามายึดบ้านสามหลังซึ่งตอนนี้เราก็ตับเพิดออกไปหมดซึ่งยังรวมถึงยังไม่หยุดนะครับเขมรก็ยังปล่อยสงครามเฟคนิวโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งรอบนี้เราถึงกับสวนทันควันและก็ชี้แจงทันควันแบบเขมรไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดประจำวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวผมเองก็จะทำการไล่เรียงนะครับตั้งแต่เรื่องตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับเป็นเรื่องที่เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทราบกันมากๆว่าตอนนี้อัปเดตกันไปถึงไหนแล้วและสถานการณ์ล่าสุดมันเป็นยังไงหลังจากนั้นเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของการเจรจาต่างๆนานานะครับรวมถึงการสร้างรั้วที่มีการอัปเดตพื้นที่ใหม่ออกมาด้วยโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยของเรานะครับโดยเฉพาะจังหวัดตราดนั้นที่รู้สึกว่าตึงเครียดในก่อนหน้านี้นะครับหลังจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับได้ตึงกำลังเข้าประชิดพื้นที่บ้านสามหลังจุดรอยต่อชายแดนกัมพูชาที่เราเนี่ยถูกล้ำไปตั้งแต่ปี 2529 พร้อมกับเตรียมปฏิบัติการปักธงชาติไทยครับเพื่อยืนยันว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราหน่วยนาวิกเองครับก็ย้ำออกมาว่าเราจะไม่ถอยหลังโดยเด็ดขาดและก็ไม่เดินตามหลังฝ่ายกัมพูชาซึ่งงานนี้ครับก็เป็นหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนั่นเองที่ก็ได้ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดนะครับโดยเฉพาะบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดว่าตอนนี้เนี่ยไทยเราครับได้เข้าประชิดพื้นที่บ้านสามหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากตรวจพบการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเราเคยไปทำลายแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นก็ไม่มีทหารเขมรอยู่เลยแต่ไปไปมาๆครับพอเข้าตรวจสอบอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยเขมรก็ยังไม่ยอมนะยังเข้ามาทำการอยู่อาศัยยังเข้ามาเพ่นพ่านอยู่ในตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยมันก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยหน่วยนาวิกของเราครับก็ได้เข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยก็ตึงกำลังยึดพื้นที่ตรงนั้นไว้อยู่ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเขมรนั้นเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานตั้งแต่ปี 2529 ซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นก็ยอมรับว่ามีการเข้ามาอยู่จริงแล้วก็บอกว่ายังคงต้องรอการชี้แจงแนวเขตอย่างเป็นทางการนะก่อนที่จะถอนกำลังออกไปแต่ว่าฝั่งไทยเราครับก็เตรียมกำลังทุกนายเลยและก็จะไม่ยอมให้ฝ่ายเขมรนั้นกำหนดแนวทางให้เราเดินตามแต่เราเองจะใช้วิธีทางทหารเนี่ยผลักดันและก็ให้เขาปฏิบัติตามเราโดยตอนนี้เปิดเส้นทางความมั่นคงเข้าสู่บ้านสามหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจกันได้แล้วก็มีถนนเนี่ยเข้าถึงพื้นที่จุดดังกล่าวแล้วก็พบว่าบ้านสามหลังเนี่ยเราก็ทำลายไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่มีด่านเขมรอยู่เลยมีเพียงเพิงพักเล็กๆบางส่วนเท่านั้นซึ่งภารกิจต่อจากนี้นะครับก็คือเป็นการเคลียร์ทุ่นระเบิดโดยรอบพื้นที่ก่อนที่จะปักธงชาติไทยแบบเป็นทางการหลังจากถูกลุกล้ำยาวนานมามากกว่า 40 ปีแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับเชื่อเหลือเกินว่า เขมรมีการวางทุ่นระเบิดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ PAB2 ครับที่ก่อนหน้านี้เราก็มีการตรวจพบว่าสภาพเนี่ยยังใหม่แล้วก็เป็นการลอบเอามาวางเพื่อที่จะไม่ให้หน่วยนาวิกของเราเนี่ยทำถนนขึ้นไปยังบ้าน3หลังก่อนหน้านี้โดยระยะทางรวมทั้งหมดนะครับยาวกว่า4กิโลเมตรคือต้องตัดถนนสายบ้านท่าเส้นตำบลชำรากไปจนถึงบ้านหนองรีตำบลชำรากเลยซึ่งก็ยังมีการตรวจพบนะครับว่าด่านเขมรนั้นก็มีการแอบใช้กล้องส่องทางไกลและก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยมาบันทึกภาพอย่างต่อเนื่องขณะที่ไทยเราทำการเคลียร์พื้นที่บ้านสามหลังของเขมรที่ลุกล้ำขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณโซนจังหวัดตราดของเรานะครับที่นาวิกรอบนี้ไม่เล่นไม่คุยก็คือเราทำลายไปแล้วรอบหนึ่งแต่เขมรก็ยังดื้อด้านยังมึนทึนอยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆสุดท้ายเราก็เริ่มใช้กำลังผลักดันและเขมรก็ออกไปแต่โดยดีเพราะเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราไม่มีอะไรที่เขมรจะแย้งมาได้เลยนะครับตามแผนที่ไหนก็ตามมันเป็นแผ่นดินในของเรากับจุดนั้นก็เรียกว่าเป็นความยอดเยี่ยมมากๆกับรอบนี้ของหน่วยนาวิกจังหวัดตราดโซนภาคตะวันออกของไทยเราส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่บ้านหนองจานเองเมื่อวานนี้ครับก็มีการอัปเดตออกมาพยายามที่จะเข้าไปขับไล่เขมรออกจากบ้านหนองจานทันทีกับ66ไร่ที่เราเนี่ยยังยึดคืนมาไม่ได้นะครับแต่ก็โดยเนื่องการชุลมุนอะไรหลายต่อหลายอย่างเราก็เลยถอยออกมาเพื่อเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยเราเองซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้บ้านหนองจานเองครับจะมีการผลักดันมากยิ่งขึ้นและก็จะมีการวางแผนเพื่อที่จะเอาชาวเขมรเนี่ยออกจากแผ่นดินไทยของเราได้สักทีสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานเองครับการอัปเดตก็คงยังไม่มีมากมายเท่าไหร่ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการถอนกำลังออกไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีภาพจากทางฝั่งของเขมรครับว่ายังมีการสอดส่องทหารไทยเราครับในพื้นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เขมรก็มีการถ่ายคลิปสอดส่องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาสันติภาพกันแล้วก็ตามอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยครับเราจะไว้ใจเขมรไม่ได้ลับหลังเนี่ยเขมรทำได้ทุกอย่างจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราล่าสุดที่มีอัปเดตออกมาส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งก็เป็นการประชุมกันบ้างนะครับที่จังหวัดอุดรมีชัยในประเทศของเขมรเองซึ่งก็เป็นการประชุม RBC ครับระหว่างกองทัพภาคที่2กับฝั่งของเขมรโดยการจัดประชุมครั้งนี้ครับจะเป็นการตกลงดำเนินการถอนอาวุธหนักแบบเป็นระยะนะครับเราก็มีทั้งหมด3ประเภทได้แก่ประเภท A ครับก็คือต้องถอนแบบเร่งด่วนนั่นก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง ประเภท B ก็เป็นระบบปืนใหญ่ทุกชนิดเลยครับประเภท C ก็เป็นรถหุ้มเกราะและก็รถถังส่วนระยะเวลาครับตั้งแต่วันที่1ถึง21พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะถอนอาวุธประเภท A ก่อนและก็ระยะที่2ครับตั้งแต่22พฤศจิกาถึง12ธันวาคมครับจะเป็นการถอนอาวุธประเภท B และก็ระยะที่3นั้นในระหว่างวันที่13ธันวาถึง31ธันวาเนี่ยก็จะเป็นการถอนอาวุธประเภท C ซึ่งตอนนี้ทุกขั้นตอนก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการ AOT นะครับเพื่อความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้เขมรจะยึกยักไม่ได้เลยครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรนั้นยึกยักยังไม่ยอมหยุดก็คือ ล่าสุดครับปล่อยสงคราม fake news ใส่ไทยเราอีกแล้ว ซึ่งก็มีการอ้างว่าไทยเราครับใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงใส่เขมรในช่วงสู้รบแบบเป็นคลัสเตอร์ที่มันออกมาหลายต่อหลายลูกพร้อมกัน ซึ่งงานนี้โฆษกกองทัพบกเองก็ซัดเขมรไปว่านี่มัน fake news มากๆนะครับแม้ว่าไทยเราจะมีกระสุนแบบนี้ แต่ว่าผลตรวจเนี่ยไม่ตรงกับข้อมูลทางเทคนิคของกระสุนแบบนี้เลยแม้แต่น้อยอันนี้ก็เป็นการที่เราชี้แจงไปเขมรยังเล่นแง่ไม่เลิกนะครับยังมีการใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างต่อเนื่อง โดยเรื่องนี้ครับเป็นกองทัพบกไทยเราเองที่มีการตั้งข้อสังเกตออกมาว่าหน่วยทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยมีการอ้างว่าไทยเราครับวันที่ 25 ตุลาคม ได้มีการใช้ลูกระเบิด M85 ของกระสุนปืนใหญ่ แต่เรื่องนี้เนี่ยเราก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่ากระสุนชนิดนี้เนี่ยมีจริงในไทยนะแต่ว่าใช้เฉพาะกับเป้าหมายทางทหารเท่านั้นที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแรงไม่ใช่พื้นที่ชุมชน ส่วนอันที่2ครับเราบอกว่าลูกระเบิดย่อย M85 เนี่ยจะระเบิดอัตโนมัติไม่มีการตกค้างในพื้นที่และก็ไม่มีลูกปลายเหล็กกลมภายในแต่อย่างใด อันนี้เขมรอ้างมั่ว fake news นะครับส่วนข้อที่ 3 ที่เราแย้งไปเนี่ยก็เป็นภาพความเสียหายของกัมพูชาที่เผยแพร่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นหลังคาและก็โอ่งน้ำพรุนจากสะเก็ดระเบิด ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับลักษณะของระเบิด M85 เลยนะครับที่มีแรงเนี่ยเจาะเกราะซึ่งจะทำให้เกิดการไหม้หรือว่าละลายของพื้นผิวได้ งานนี้เราก็ตอบโต้ชัดเจนนะครับว่ามีโอกาสน้อยมากที่ M85 นั้นจะไม่ทำงานจนตกค้าง และก็ภาพหลักฐานเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับข้อสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์ของกัมพูชาอย่างชัดเจน ซึ่งเราก็ยังตอกหน้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่ากัมพูชานั้นจะนำเสนอข่าว บนพื้นฐานของความจริงมากยิ่งขึ้นนะเพื่อให้เกิดความไม่เข้าใจผิดแก่สังคม และก็ส่งเสริมบรรยากาศของการลดความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศในช่วงที่มีการเจรจาสันติภาพกันแบบนี้อันนี้เราก็ตอบโต้เขมรไปชัดเจน คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบบที่ว่าครบจบในที่เดียว มาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับที่ต้องพูดถึงเลยกับการสร้างรั้วชายแดนไทยของเราล่าสุดครับมีความคืบหน้าออกมา ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเราจะมีการสร้างรั้วในจุดที่เป็นพื้นราบก่อน ซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ย3ลักษณะนะครับก็เป็นพื้นที่สันปันน้ำพื้นที่ราบและก็แนวลำห้วยตามธรรมชาติ ซึ่งพื้นที่ราบทั้งหมดนะครับมีความยาวประมาณ57กิโลเมตรรวมถึงรอยต่อระหว่างจุดหลักเขตแดนไทยกัมพูชาที่ตกลงกันแล้วเนี่ย45หลักเขตและก็ตกลงกันไม่ได้25หลักเขตนะครับหากมีช่วงไหนที่ตรงกันเราก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที โดยตอนนี้ครับเรามีการสำรวจพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก่อนนะครับที่เป็นหลักเขต 52-59 มีความยาวต่อเนื่อง8กิโลเมตรเลยทีเดียวครับซึ่งจะเป็นการเริ่มสร้างในจุดที่ไม่มีปัญหาการพิพาทกันก่อนโดยก็คาดว่าเป็นจังหวัดจันทบุรีครับจะเป็นจุดแรกในหลักเขตที่ 52-54 มีความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตรจะเป็นจุดแรกนะที่เป็นการสร้างรั้วแนวชายแดนแล้วถ้าหากสำเร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือทำให้พื้นที่ปลอดภัยโดยจะมีการเข้าเคลียร์ทุ่นระเบิดเพราะตอนนี้เนี่ยยังตรวจพบทุ่นระเบิดของเขมรที่เข้ามาฝังอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยเราเองก็จะมีการตรวจสอบจะมีการลงพื้นที่ ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเพื่อลากเส้นตรงมากที่สุดรวมถึงต้องปักท่อ PVC นะให้เป็นหลักหมุดชั่วคราวก่อนในระยะที่มีความห่างกันประมาณ50เมตรนะครับเพื่อเห็นเส้นแนวหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเชิญกัมพูชาครับเข้ามาดูในพื้นที่แล้วหากเห็นตรงกันปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างรั้วได้สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปคุยกับเขมรก่อนนะครับถ้าเกิดเขมรว่าเฮ้ยพื้นที่นี้มันไม่ใช่เราก็ยังสร้างไม่ได้นะถือว่าเป็นเรื่องที่พรุงพรังกันพอสมควรนะครับเราจะสร้างรั้วเนี่ยมันก็สร้างไม่ได้เขมรต้องถามเขมรก่อนทุกทีเพราะถ้าเกิดไม่ถามก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่นอนแล้วเนี่ยเราก็จะสร้างรั้วในเขตอธิปไตยของไทยเราไม่มีการล้ำเขมรอย่างแน่นอนส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็เป็นส่วนของกองทัพภาคที่2ครับในส่วนของจันทบุรีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากแต่ว่ากองทัพภาคที่2เองครับมีอยู่พื้นที่หนึ่งที่เราจะสามารถสำรวจและก็สร้างได้นั่นก็คือพื้นที่ช่องจอมหลักเขตแดน14ถึง15นะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ราบสามารถสำรวจและก็สร้างได้เลยถ้ามีการเจรจากันแล้วนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นกองทัพภาคที่1เป็นพื้นที่บ้านหนองจานหรือว่าบ้านหนองยาแก้วนะครับตอนนี้เนี่ยหลักเขตยังไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นการสร้างรั้วอาจจะเป็นไปได้ยากนี่เป็นรายงานจากโฆษกกองทัพบกเองซึ่งเราก็ต้องจะปักหมุดชั่วคราวไว้ก่อนนะครับเพื่อมาร์กจุดให้เห็นว่าเป็นแนวเส้นเขตอ้างอิงแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วเราก็ต้องติดตามกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างรั้วพื้นที่ไหนก็ตามถ้าเกิดเป็นดินแดนของไทยเราเป็นเขตแดนของไทยเราก็ปิดกั้นเขมรมันเลยเชื่อว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการทำให้ชายแดนกับฝั่งเขมรเนี่ยสงบลงจนได้เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของมาเลฝั่งของพม่าฝั่งของลาวเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากมายถึงขนาดกับเขมรที่คุยไม่รู้เรื่องเลยก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันครับหลังจากนี้จะมีการผลักดันเกิดขึ้นไหมจะมีการปรับกำลังถอนกำลังกันจริงตามที่ลงนามกันหรือเปล่าเนี่ยรออัปเดตติดตามกันได้นะครับแต่อย่าลืมว่าเราห้ามไว้ใจเขมรโดยเด็ดขาดทุกอย่างเนี่ยต้องทำบนพื้นฐานของความจริงเพราะเขมรเชื่อใจไม่ได้ก็รออัปเดตกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย